สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอยู่กับ ช่องคุณประทีป Channel อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรก ประกอบ เสื้อฝาไปแล้ว แล้วก็พอจะใส่ท่อก็ ใส่ไม่ได้ เพราะไม่มี หูยึด ก็เลยต้องทำหูยึดคร่าวๆไว้ ไว้ก่อน เรามาดูหูยึดกันนะครับ นี่หูยึดก็จะเป็น เหล็กรู คร่าวๆก็แข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอยู่ เป็นเหล็กเหล็กรูเหล็กรูก็เส้นหนึ่งไม่กี่บาทครับ ผมซื้อมาไว้เยอะแยะของอะไรเยอะแยะ ครับก็ เป็น อี พี ที่สองก็จะมาติดเครื่อง ท่อค่อนข้างเสียงดังนะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องไล่เม็ดแต่ไล่เม็ดก็คงไม่ ไม่ไม่ไม่น่าจะได้ทำคลิปนะครับเพราะมัน นี่เม็ดซื้อมา ร้านนี้เลย นี่มาเป็นถุงเลยเม็ด น่าต้องไล่ไล่เม็ดให้เบากว่านี้สักนิดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ท่อ ท่ออาร์ต ก็ใส่เบาะใส่อะไรแล้วแล้วก็ ที่ทำใหม่ก็ผมก็จะเดินสาย ทู ที ด้วย สาย ทู ที จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเส้นเส้นใสเอาเพื่อความมั่นใจ ว่า ทู ที จะเดินอยู่ตลอดแล้วก็ ทู ที จะไม่ขาด ก็เลยเหนียวเหนียวเอาเหนียวเหนียวปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็พอดีเมื่อกี้ก็สั่งเครื่องไปอีกหนึ่งลูกแล้วก็สั่งข้อเหวี่ยงไปด้วย น่าจะมีโปรเจกต์อีกเรื่อยๆ โอเคงั้นมาฟังเสียงกันดีกว่ามันค่อนข้างจะดังหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว สตาร์ทสตาร์ทให้ฟังเสียง จะตั้งกล้องก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่เสื้อที โอเค ควันท่วมๆ ควันก็จะลงข้างล่างเลยควัน ลงข้างล่างเลย เอาคร่าวๆเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวค่อยไป ไปบิดกันข้างนอกดีกว่าเพราะว่า ในหมู่บ้านเขานอนกันหมดแล้ว มันอาจจะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขาก็เป็น อี พี ที่สองครับ อี พี แรกก็ ประกอบก็พวกก็ประกอบพวกพวกนี้พวก เสื้อฝาพวกนี้ที่ที่ประกอบของของคันนู้นแล้วก็ อี พี ต่อไปก็น่าจะเป็นประกอบคันนี้ น่าจะเป็นคันนี้ คันนี้ก็รอประกอบอยู่เหมือนกัน ก็น่า อี พี คันนี้ก็น่าจะ เป็น อี พี ที่สองหรือน่าจะมีอีกสักหนึ่ง อี พี เพื่อ น่าจะรีวิว รีวิวเต็มแล้วก็จะใส่ชุดสีด้วย เพราะว่าชุดสีที่ไม่ได้ใส่ไว้ก็กลัวแกะเข้าแกะออกกลัวจะเป็นรอย ก็คร่าวๆ เท่านี้ มาให้ฟังเสียงหน่อยๆเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าไล่เม็ดเสร็จก็เดี๋ยวน่าจะพาไปท้ายหมู่บ้านแล้วก็น่าจะบิด บิดเสียงแบบ รอบสูงดูว่ามันจะเพราะขนาดไหนแต่คร่าวๆเสียงก็โอเคนะครับ สำนักนี้ก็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 มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกัน ครับผม ก็ดึกดึกแล้ว เดี๋ยวน่าจะอัพวิดีโอไว้พอดีแหละพรุ่งนี้ก็คงจะได้ดูกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ฝากติดตาม ช่องเล็กๆนะครับ คุณประทีปนนทชัย Channel นะครับใช้เป็นชื่อ ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยเพราะว่าจะได้หาง่ายๆไม่ซ้ำกับกับคนอื่นผมก็มือใหม่ไม่ได้ เชี่ยวชาญอะไรมากมายครับแต่ก็ มีมีพอได้ได้ทำครับมีโปรเจกต์เยอะ โอเคครับนี่ก็ดึกแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ